เรื่องเล่าตำนาน เรื่องตำนานถ้ำผีแมน สวัสดีครับ ท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเรื่องเล่าตำนาน ที่จะพาคุณดำดิ่งสู่เรื่องราวลึกลับเขย่าวขวัญ สั่นประสาท ที่ถูกเล่าขานกันมาอย่างยาวนาน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจตำนานถ้ำผีแมน สถานที่ที่เต็มไปด้วยปริศนา ความเชื่อ และเรื่องราวสุดสะพรึงที่เล่าต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น ถ้ำผีแมน แค่ได้ยินชื่อก็ขนลุกแล้วใช่ไหมครับ ถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนทางภาคเหนือของประเทศไทย เป็นถ้ำขนาดใหญ่ที่ภายในมีหินงอกหินย้อยสวยงามตามธรรมชาติ แต่สิ่งที่ทำให้ถ้ำแห่งนี้โด่งดัง และเป็นที่กล่าวขาน ไม่ใช่ความสวยงาม หากแต่เป็นเรื่องราวลี้ลับ เกี่ยวกับผีแมน หรือมนุษย์ผี ที่เชื่อกันว่าเป็นวิญญาณของคนตายที่ยังวนเวียนอยู่ในถ้ำแห่งนี้ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องผีหลอกเด็กนะครับ เพราะตำนานถ้ำผีแมนมีความเป็นมาที่ยาวนาน และเกี่ยวพันกับประวัติศาสตร์ของชนเผ่าละว้า ชนเผ่าพื้นเมืองที่อาศัยอยู่ในแถบนั้นมาตั้งแต่สมัยโบราณ ว่ากันว่าถ้ำแห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่เก็บกระดูกของบรรพบุรุษ และเป็นที่ที่วิญญาณของคนตายจะเดินทางไปสู่โลกหน้า เรื่องเล่าขานสืบต่อกันมาว่า ในสมัยก่อน เมื่อมีคนในหมู่บ้านเสียชีวิต ชาวละว้าจะนำศพมาไว้ในถ้ำผีแมน โดยจะนำศพใส่ไว้ในโลงไม้ที่ทำขึ้นอย่างง่ายๆ แล้วยกขึ้นไปวางไว้บนพื้นถ้ำที่สูงชัน หรือแขวนไว้บนเพดาน เหตุผลที่ทำเช่นนี้ ก็เพื่อป้องกันศพจากการถูกสัตว์ป่าทำลาย และเพื่อให้วิญญาณของคนตายได้อยู่ใกล้ชิดกับบรรพบุรุษ แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่านั้น คือความเชื่อที่ว่า วิญญาณของคนตายที่อยู่ในถ้ำผีแมนนั้น จะกลายเป็นผีแมน หรือมนุษย์ผี ที่มีหน้าที่คอยปกปักรักษาถ้ำและคุ้มครองคนในหมู่บ้าน ผีแมนเหล่านี้จะคอยเฝ้าระวังภัยอันตรายต่างๆ ที่จะเข้ามา และจะคอยช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อน แน่นอนว่า เรื่องราวเกี่ยวกับผีแมนในถ้ำผีแมนนั้น ไม่ได้มีแค่เรื่องดีๆ เสมอไป เพราะก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับคนที่เข้าไปในถ้ำแล้วพบเจอกับสิ่งลี้ลับต่างๆ เช่น ได้ยินเสียงคนร้องครวญคราง เห็นเงาประหลาด หรือรู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ตลอดเวลา บางคนถึงกับล้มป่วยหลังจากเข้าไปในถ้ำซึ่งเชื่อกันว่าเพราะถูกผีแมนทำร้าย เรื่องเล่าเหล่านี้ทำให้ถ้ำผีแมนกลายเป็นสถานที่ที่น่าหวาดกลัว และเป็นที่เคารพยำเกรงของคนในพื้นที่ ไม่มีใครกล้าเข้าไปในถ้ำโดยไม่รับอนุญาตจากผู้นำหมู่บ้าน หรือโดยไม่มีพิธีกรรมบวงสรวงที่ถูกต้อง เพราะเชื่อกันว่าถ้าเข้าไปโดยไม่เคารพ จะต้องเจอกับเรื่องร้ายๆอย่างแน่นอน แต่ถึงแม้ว่าถ้ำผีแมนจะเป็นสถานที่ที่น่ากลัว แต่ก็มีความสำคัญทางวัฒนธรรม และประวัติศาสตร์อย่างมาก เพราะเป็นหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงความเชื่อ และวิถีชีวิตของชนเผ่าละว้าในอดีต เป็นสถานที่ที่สะท้อนให้เห็นถึงความสัมพันธ์ ระหว่างคนกับธรรมชาติ และความเชื่อเรื่องโลกหลังความตาย ปัจจุบันถ้ำผีแมนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดแม่ฮ่องสอน นักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางมาที่นี่เพื่อสัมผัสกับความลี้ลับ และความสวยงามของถ้ำแต่ก็ต้องเคารพกฎระเบียบ และข้อห้ามต่างๆ ที่ทางชุมชนกำหนดไว้ เพื่อเป็นการเคารพต่อสถานที่และวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ เรื่องราวของถ้ำผีแมนยังคงเป็นปริศนาที่รอการไข นักวิทยาศาสตร์ และนักโบราณคดีได้ทำการศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับถ้ำแห่งนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อหาคำตอบเกี่ยวกับความเป็นมาของถ้ำความเชื่อของชนเผ่าละว้า และปรากฏการณ์ลี้ลับต่างๆ ที่เกิดขึ้น และนี่ก็คือเรื่องราวของตำนานถ้ำผีแมน ที่ผมนำมาเล่าให้ทุกท่านฟังในวันนี้ หวังว่าทุกท่านคงจะได้รับความสนุกสนานและความรู้ไปไม่มากก็น้อย เรื่องราวของถ้ำผีแมน เป็นเพียงหนึ่งในตำนานลี้ลับมากมาย ที่ยังคงดำรงอยู่บนโลกใบนี้ และรอให้เราไปค้นหาและเรียนรู้ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมขอฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ทุกท่านได้ขบคิดกันเล่นๆว่า ท่านเชื่อเรื่องราวเกี่ยวกับผีแมนหรือไม่ และถ้าท่านมีโอกาสได้เยือนถ้ำผีแมน ท่านจะกล้าเข้าไปสำรวจภายในถ้ำหรือไม่ ลองคิดดูนะครับ ลองคิดดูนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในเรื่องเล่าตำนานครั้งหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และติดตามช่องเรื่องเล่าตำนาน เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกสนานและน่าสนใจ สวัสดีครับ